สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ 1 สหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ 2 ฝ่ายบริหารทั่วไป 3 กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ 4 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ 5 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ 6 กลุ่มตรวจการสหกรณ์ 7 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 8 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 9 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 กรอบอัตรากำลังสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬข้าราชการ 20 ราย ลูกจ้างประจำ 1 รายพนักงานราชการ 16 รายพนักงานจ้างเหมา 7 รายรวมทั้งสิ้น 44 ราย
กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1มีจำนวน 2 อำเภอ มีสหกรณ์ 23 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 5 แห่ง ประกอบด้วย 1 อำเภอเมืองบึงกาฬ 2 อำเภอปากคาดชำระบัญชี จำนวน 6 แห่ง 1 สหกรณ์การเกษตรปากคาดจำกัด 2 สหกรณ์การเกษตรมหาชนอำเภอบึงกาฬจำกัด 3 สหกรณ์การเกษตรปาล์มน้ำมัน และยางพาราเมืองบึงกาฬจำกัด 4 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูและคนหนองคายจำกัด 5 กลุ่มเกษตรกรทำนาโนนสมบูรณ์ 6 กลุ่มเกษตรกรทำนาหอคำ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 มีจำนวน 3 อำเภอ มีสหกรณ์ 18 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 8 แห่ง ประกอบด้วย 1 อำเภอโซ่พิสัย 2 อำเภอพรเจริญ 3 อำเภอศรีวิไลชำระบัญชีจำนวน 5 แห่ง 1 สหกรณ์กองทุนสวนยางหนองโดคำแก้วจำกัด 2 สหกรณ์กองทุนสวนยางโซ่พิสัยจำกัด 3 ชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดบึงกาฬจำกัด 4 กลุ่มเกษตรกรทำนาโซ่ 5 กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพารา เพื่อการแปรรูปตำบลเหล่าทอง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 มีจำนวน 3 อำเภอ มีสหกรณ์ 21 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 7 แห่ง ประกอบด้วย 1 อำเภอเซกา 2 อำเภอบึงโขงหลง 3 อำเภอบุ่งคล้า ชำระบัญชีจำนวน 3 แห่ง 1 สหกรณ์การเกษตรมหาชนอำเภอบึงโขงหลงจำกัด 2 สหกรณ์กองทุนสวนยางตำบลท่าดอกคำจำกัด 3 กลุ่มเกษตรกรทำนาท่าสะอาด
ผลการดำเนินงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ปีพุทธศักราช 2566 จำนวนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งสิ้น จำนวน 82 แห่งสหกรณ์ภาคการเกษตร จำนวน 55 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน 7 แห่งกลุ่มเกษตรกร จำนวน 20 แห่งประจำปีงบประมาณ 2566 มีงบประมาณทั้งสิ้น 8,747,881 บาท 70 สตางค์จำนวน 6 แผนงาน 7 โครงการต่อกิจกรรม 1 แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน 2 แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม 3 แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม 4 แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า 5 แผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก 6 แผนงานบุคลากรภาครัฐ
งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน 8,747,881 บาท 70 สตางค์ งบบุคลากร 4,291,080 บาท งบดำเนินงาน 1,884 บาท งบเงินอุดหนุน 118,517 บาท 70 สตางค์ งบลงทุน 496,400 บาท ผลเบิกจ่ายงบประมาณครบ 100% ณ วันที่ 30 กันยายน 2566 ตามเป้าหมายที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด
ประจำปี 2566 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬได้เข้าแนะนำส่งเสริมการดำเนินงานของซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์การเกษตรเซกาจำกัดเพื่อส่งเสริมยอดการจำหน่ายสินค้าในเครือข่ายสหกรณ์ของซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ให้เพิ่มขึ้น และเข้าเยี่ยมชมสินค้าการเกษตรของสมาชิกสหกรณ์ในโครงการพาณิชย์ลดราคา ออนทัวร์จังหวัดบึงกาฬเข้าแนะนำส่งเสริมการปิดบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ได้ภายใน 30 วันหลังปีบัญชีแนะนำการคำนวณดอกเบี้ยลูกหนี้เงินกู้ระยะสั้นและให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีให้ถูกต้องเป็นปัจจุบัน บันทึกรายละเอียดต่างๆให้ถูกต้องและให้กรรมการเซ็นชื่อในเอกสารทุกแผ่นให้ครบถ้วนและได้เข้าแนะนำส่งเสริมช่วยเหลือการจัดทำงบการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขบึงกาฬจำกัดที่ได้จัดตั้งใหม่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้ร่วมออกหน่วยบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ประจำปี 2566 และเยี่ยมชมนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่จัดทำข้อมูลในการประกวดคัดเลือกสหกรณ์ที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ติดตามการจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้สมาชิกสหกรณ์ตามโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรติดตามการจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้สมาชิกสหกรณ์ตามโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรลงพื้นที่ติดตามข้อมูลการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพสมาชิกเกษตรกรในโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรประชุมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประจำปี 2566 จำนวน 15 แปลงเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่แปลงใหญ่
ได้รับรางวัล ขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ 2566
เข้ารับรางวัลในงานวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี 2566 ในวันที่ 29 กันยายน 2566 นายอภิไทย มังธานี สหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ร่วมเข้ารับโล่รางวัลประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานณห้องปริ้นบอลรูม อาคาร 1 ชั้น 11 โรงแรมปริ้นพาเลซ กรุงเทพมหานคร โดยจังหวัดบึงกาฬ ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปี 2566 ของกลุ่ม เกษตรกรทำสวนยางพาราโนนสวรรค์โพนแก้ว โดยนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เป็นผู้มอบโล่รางวัลในครั้งนี้